เราให้หมดเลยให้ทุกคนเลยเย้ แต่เราไม่ให้คนเดียว เราไม่ให้มิสอเมริกา เพราะว่า เพราะว่า เป็นรางวัลพิเศษ
เศษผ้าที่เหลือครับ
รางวัลพิเศษนะคะอันนี้คุณคติยะเป็นคนเลือกนะคะ นางได้รางวัลขวัญใจผัวชาวบ้าน
อ๋อถึงว่าล่ะมีคนชอบกินกล้วยแขก อ๋อเข้าใจตรงนี้เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจไหมชอบกินกล้วยแขก
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
งั้นพี่ยาก็บอกว่า
โอ้โห
กล้วยแขกอย่างเดียวไม่อร่อย
ฮะ
ต้องกินข้าวด้วย ขวัญใจผัวชาวบ้านคนที่สองได้แก่ ยังไม่ต้องบอกเลยนะลุกเลย
ใครฮะ อ๋อเหรอโอ้โห
นี่นี่
อุยตายแล้วอุยตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหแรงนะ
เฮ้ย
โอ้โห อันนี้แรงจริง
เฮ้ย เหลือเหลือให้ครึ่งหนึ่ง
อันนี้แรงจริง
อย่าดูไปหมดเหลือให้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ยอมเนาะ ยอมนะลูก โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอน้องนี
ขวัญใจผัวชาวบ้าน
เจอน้องนีเป็นไงล่ะ อืม